ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อมในธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมในพระอริยสงฆ์ ขอนอบน้อมในคุณงามความดีโดยบารมีศีลบารมีธรรม <coughs> จงผลิดอกออกผลงดงาม เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของผู้มีปัญญาและความดีโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ วันนี้เป็นวัน ถือว่าเป็นวันมงคล มหามงคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นความรู้สึกปลาบปลื้ม ยินดีด้วย <coughs> ที่ พระสงฆ์ได้เกิดขึ้น เนื่องในช่วงวัน คล้ายวันเกิดของหลวงปู่เอง ซึ่งปีที่แล้วก็มี หนึ่งรูป สองรูป ปีนี้ก็มีสามรูปขึ้น ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีงาม สำหรับหลวงปู่และเป็นโอกาสดีนาทีทอง <coughs> สำหรับ ลูกหลานที่มีโอกาสได้มาร่วม เสียสละ การเสียสละนี่ยิ่งใหญ่มาก เสียสละ ผมที่อยู่บนหัว อันเป็นที่รักของฆราวาส เสียสละเวลาอันมีค่าที่จะทำมาหาเลี้ยงชีพประกอบชีวิต สละ การงานหน้าที่ ลาการลางาน มาทำหน้าที่ ความกตัญญูก็มี ความดีก็พร้อม เป็นนิมิตหมาย อันเป็นมงคลสำหรับชีวิตของตน และ ให้ผู้อื่นได้อาศัย บารมีนี้ให้ทวีคูณ เบ่งบานไปด้วยกัน พร้อมกันนั้นก็ยังมี ลูกหลาน ได้ ทำบุญ เนื่องด้วยคล้ายวันเกิดวันนี้ คือลูกออฟ เป็นเจตนาที่ ทำให้เกิดความ สดชื่นรื่นเย็น อบอุ่นเบิกบาน แก่พ่อแม่ แต่น้องๆ ตลอดทั้งคนที่รักและ เคารพ นับได้ว่าเป็นผู้ที่ เห็นความสำคัญ ว่าวันสำคัญอย่างนี้ ที่เรามีชีวิตอยู่เหลือรอดมา มาอุ้มชูการงานหน้าที่บิดามารดา เป็นผู้รับภาระแทนท่านให้จิตใจของท่านเบิกบานแจ่มใส ถือว่าได้ทำหน้าที่ กตัญญูกตเวทีนี่เป็นนิมิตหมายของคนดี สุดยอด เพราะฉะนั้น โอกาสดีอย่างนี้พระคุณเจ้า เป็นผู้นำพาชีวิตแสงสว่าง ญาติพี่น้องก็มองเห็น อยู่ไกลแค่ไหนหมู่เพื่อนก็มองเห็น มาร่วมงานมาแสดงความยินดี กับพระคุณเจ้าพระใหม่ เหมือนกับว่ามาส่งทางสู่เส้นชัยของชีวิต อุปมาเหมือนครั้งหนึ่งหลวงปู่เคยไปเลี้ยงควาย ไปเลี้ยงควายนี่เจ้าของควายนี่ต้องรู้ว่าทุ่งไหนมีหญ้า ทุ่งไหนมีหน่อข้าวอ่อน ป่าไหนที่หญ้าถูกไฟไหม้และกำลัง ได้ฝนใหม่แล้วงอกงามขึ้นมาเป็นหน่อใหม่ มียอดอ่อน พวกเราก็พากัน ไล่ควายฝูงควายที่เรารัก ไปสู่ทุ่งหญ้าไปสู่ทุ่งนากว้าง ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย อาหารคือหญ้าเขียวสดอ่อนละไม ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของพระคุณเจ้าผู้พระใหม่ เมื่อท่าน ส่งเราถึงทุ่งกว้างทุ่งหญ้า ถึงทุ่งนาอันเขียวสดพร้อมไปด้วยอาหารอันรสโอชะ พวกเราจะหากินเอง หญ้าไม่ได้มาหาเรา พืชพันธุ์อาหารไม่ได้มาหาเรา แต่เราจะเลือกกินหญ้า เลือกกินที่ อุดมสมบูรณ์มีอยู่ทุกอย่าง ในขณะที่หญ้ากำลังสวยงามอยู่ ก็มีพวกต่อพวกแตนอยู่ตามโพรงหญ้า มีก้อนอิฐก้อนหินก้อนทรายอยู่ตามทุ่งนาป่าหญ้าป่าข้าว จะต้องระมัดระวังทุกอย่าง ในการเป็นอยู่ของชีวิต เพราะฉะนั้นบุญต่อไปนี้เป็นบุญของพระคุณเจ้าภิกษุใหม่ ที่จะต้องทำอะไร อุปัชฌาย์ก็บอก นี่บาตรเธอนะ นี่จีวรเธอนะ การมีบาตรคือเลี้ยงชีพ การมีจีวรคือดำรงตนเป็นคน สมถะ ไม่ได้มีมาให้เยอะ ไม่ได้มีมาให้มาก มีแค่ผ้าชุดเดียว และนอกนั้นก็เป็นผ้าอาบน้ำมั่ง เป็นผ้า อาศัย แต่ที่แน่นอนที่สุดคือท่านมอบผ้าให้เรา สามผืนที่เราจะต้องรักษาใช้อยู่เป็นประจำ ตลอดที่เรายังเป็นสมณะอยู่ บาทนี้มอบให้เราเพื่อที่จะใช้เป็นการเลี้ยงชีวิต เพราะเราเป็นผู้อาศัยชาวบ้าน อย่าทำให้ชาวบ้าน เห็นเราเป็นคนหมดคุณค่าแห่งความเป็นสมณะ อย่าเห็นเราเป็นขอทาน เพราะพระกับขอทานไม่เหมือนกัน ผู้ขอแต่ว่าเป็นผู้ขออย่างประเสริฐ ไม่ใช่เป็นผู้ขอแบบขอทาน การขออย่างพระคุณเจ้าผู้ทรงศีลโยมนั้นยกมือใส่หัว ยกของที่จะถวายเศียรใส่เศียรเกล้า เพราะรู้ว่าท่านมีศีล ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีผ้ากาสาวะเป็นที่ห่มกาย เป็นธงชัยของพระอริยเจ้า เป็นพุทธบุตรชินโอรส ที่เดินตามรอยพระพุทธองค์ผู้บริสุทธิ์ ความชื่นใจของญาติโยม ความดีใจของพ่อแม่ ความรู้สึกเหล่านี้ท่านมีอยู่แล้ว ในวัน ที่รู้ข่าวว่าเราจะเข้าสู่ภาคกาสาวพัส ทีนี้แล้วแต่เราจะมาเก็บกำกอบเกี่ยวเอาสิ่งใดที่ดีในศาสนา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีณที่ใดในศาสนานี้มีอยู่มากมาย เที่ยวบิณฑบาตกวาดลานวัดปลงอาบัติทำวัดสวดมนต์ ขนขวายในปัจเจเวกภาวนารักษาของสงฆ์ดำรงตนเป็นคนน่ากราบน่าไหว้ สิ่งเหล่านี้แหละ เป็นบุญตลอดเวลา จะพูดจะจาก็ไม่เหมือนเก่าแล้ว จะเดินจะเหินก็ต้องสำรวมระวัง เวลานั่งก็ต้องระวัง เวลาลุกก็ต้องระวัง เวลานอนอยู่ก็ต้องระวัง ระวังอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเรียกว่าใช้สติ อยู่ตลอดเวลา เป็นการมีบุญเกิดขึ้นอยู่เนืองๆ เมื่อใดเราขาดสติ ทำอะไรแบบมอมเมา หลงไหล เพลิดเพลิน ไปกับสิ่งที่กระทำอยู่ทำให้เราพลาด พลั้ง เสีย ท่า และเป็นทุกข์ในที่สุด เพราะฉะนั้นโอกาสของเราในการที่เข้าสู่ภาคกาสาวพัสนี้ จึงเป็นโอกาสดีที่เรามีโอกาสทำบุญให้ตน มีโอกาสที่จะส่งผลบุญให้ผู้อื่น และมีการทรงไว้ซึ่งพระสัทธรรมแห่งศรัทธาในพระรัตนตรัย อันมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน ขอให้ลูกหลานผู้ได้เสียสละเวลา ในการสร้างนิมิตหมายคุณงามความดีที่เป็นวันมหามงคลวันนี้ จงเป็นวันทรงชัย จงเป็นวันเป็นไปของชีวิตปราศจากทุกข์ปราศจากโศกโรคอันตรายใดๆมีจิตที่ผ่องใสกลับใจมาทำความดีอย่างเบิกบานเพื่อเอาศีลทาน เป็นการแผ่เมตตาให้แก่ญาติจะได้เจริญรุ่งเรือง สมกับศรัทธาอันปลูกไว้แล้วจะได้งอกงามขึ้นในพระรัตนตรัยสืบไป เพราะฉะนั้น ต่อแต่นี้พระเจ้าประสงค์จะได้ อนุโมทนาเจริญพร ให้ญาติโยมเตรียมน้ำไว้ให้พระใหม่ได้ตรวจน้ำด้วย แล้วก็ญาติธรรมก็ตรวจน้ำไปด้วยกันถ้ามีน้ำถ้านั้นไม่งั้นก็น้อมใจ แผ่เมตตาบุญกุศล เป็นลำดับต่อไป เป็นการเป็นกำหนดว่าเราได้ฉลอง พระใหม่ไปในตัวแล้วเรียบร้อยวันนี้